สำหรับผลกรรมที่ผู้หญิงคนไหนก็ตาม เกิดความคิดจนกระทั่งออกมาเป็นคำพูด แล้วก็ลงมือกระทำจนเป็นเหตุทำให้ พระภิกษุรูปหนึ่งจำต้องสึกออกมา จะมีกำลังมากหรือน้อย ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านี่จ้านี่เนาะ พระภิกษุรูปนั้นเป็นพระที่ ประพฤติดีปฏิบัติชอบมากน้อยขนาดไหน อีกทั้งท่านใช้ระยะเวลาในการออกบวชมายาวนานเท่าใด และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ พระภิกษุรูปนั้นมีมโนปณิธานในการบวชเป็นอย่างไร ตามนั้นไหมจ๊ะ เอาแล้วเอาแล้วเนาะ อย่างในกรณีแรก กรณีแรก ถ้าหากพระภิกษุรูปนั้น ฟังกันอยู่ป่ะจ๊ะ เป็นพระที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ อีกทั้งท่านยังเป็นพระที่มีมโนปณิธานในการออกบวชที่แน่วแน่มั่นคง คือตั้งใจที่จะออกบวชสร้างบารมีไปจนตลอดชีวิต แล้วเรานี่หมายถึงฝ่ายหญิงนะจ๊ะ เป็นต้นเหตุหรือมีส่วนทำให้พระภิกษุรูปนั้น จำต้องสึกออกมาไม่ว่าโดยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง ผลกรรมที่เกิดขึ้นก็จะมีกำลังมาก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  เพราะเหมือนเราไปตัดรอนหนทางการสร้างบารมีของท่าน ซึ่งกว่าท่านจะสั่งสมเนกขัมมะบารมีจนมีมโนปณิธานแบบนี้ได้ ท่านต้องผ่านความยากลำบากและใช้ระยะเวลาในการสั่งสมบารมีมายาวนาน ไม่เพียงเท่านั้นเรายังเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่า เป็นผู้ที่มีส่วนทำให้อายุของพระพุทธศาสนาสั้นลงอีกด้วย ซึ่งผลจากการกระทำดังกล่าวนี้ก็จะกลายเป็นกรรมที่มาตัดรอน ทำให้กำลังบุญที่ตัวเราเคยสั่งสมเอาไว้ ด้วยความยากลำบากในอดีตชาติ ของผู้ที่กระทำนี่นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นบุญอะไรก็ตาม อ่อนกำลังลง บารมีสิบทัศที่เราเคยทำนี่นะจ๊ะ อย่างเข้มแข็งด้วยความยากลำบากก็จะได้มา มันจะอ่อนกำลังลง ตามทันไหมจ๊ะ คุ้มไหม นอกจากนั้นถ้าเรามีวิบากกรรม หรือเศษกรรมที่มีกำลังเร็วแรงคอยตามส่งผลอยู่ ผลกรรมดังกล่าวนี้ ก็จะไปดึงดูดอวิบากกรรมหรือเศษกรรมเหล่านั้น ให้ตามมาส่งผลในแบบทันทีทันใดอีกด้วย คือแทนที่จะส่งผลต่อไปอีกหลายๆชาติมาปุ๊บปั๊บทันทีทันใด ตามทันไหมจ๊ะ นี่ คุ้มไหมอย่างนี้ เห็นไหมจ๊ะว่าผลของมันน่ากลัวขนาดไหน เพราะฉะนั้น หู หู ใคร ใครแล้วรู้แล้วจงอย่าประพฤติ แม้เพียงแค่คิดก็ไม่ได้ กรณีที่สอง ดูกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ถ้าพระภิกษุรูปที่เราเป็นเหตุทำให้ท่านจำต้องสึกออกมา เป็นพระที่ยังไม่มีมโนปณิธานในการบวชสร้างบารมีที่แน่วแน่มั่นคง หรือยังไม่มีความคิดที่จะบวชสร้างบารมีไปจนตลอดชีวิต แต่ก็เป็นพระที่ตั้งใจบวช บวชแล้วก็ตั้งใจฝึกตัว แล้วก็มีความคิดที่จะบวชต่อไปเรื่อยๆโดยยังไม่มีกำหนดสึก
อ๋อ
ผลกรรมที่เกิดขึ้นก็ยังถือว่ามีกำลังมาก แต่ก็ไม่มากเท่ากับกรณีแรก อย่างนี้ตามทันไหมจ๊ะ ส่วนว่าส่วนต่างในการส่งผล จะมีกำลังมากน้อยขนาดไหน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตั้งใจฝึกตัวของพระภิกษุรูปนั้นๆว่า ถ้าเป็นพระที่ตั้งใจฝึกตัวมากน้อยแค่ไหน และท่านใช้ระยะเวลาในการบวชมายาวนานเท่าใด เช่น ถ้าตั้งใจฝึกตัวมากและบวชมายาวนาน ตามทันไหมจ๊ะ ผลกรรมที่เกิดขึ้นก็จะมีกำลังมาก แต่ถ้าตั้งใจฝึกตัวมากแต่บวชมาได้ไม่นาน นี่เนาะ ผลกรรมที่เกิดขึ้นก็จะมีกำลังลดลงไปตามส่วนอย่างนี้เป็นต้น กรณีที่สาม ถ้าพระภิกษุรูปที่เราเป็นเหตุ ทำให้ท่านจำต้องสึกออกมาเป็นพระ ทั้งๆที่ตั้งใจบวช ตามทันไหมจ๊ะ ออกมา จากพระที่ตั้งใจบวชเนี่ย แต่ท่านมีความตั้งใจที่จะสึกออกมาอยู่แล้ว นี่เนาะ ตามทันไปจ๊ะตรงนี้ หรือตั้งใจที่จะบวชเพียงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ช่วงไม่ยาวนัก แล้วเรา เป็นต้นเหตุทำให้ท่านจำต้องสึกออกมาก่อนกำหนด นี่ สมมติท่านตั้งใจ บวชเดือนต่อเดือนอ่าเราเอามาก่อนวันต่อวันเงี้ยอ่ะ หรือถ้าวันต่อวันเรามาเป็นชั่วโมงงี้อ่ะอย่างนี้ตามทันไหม
ทานครับ
คือก่อนกำหนด
โอ้
สมมติตั้งใจสักพรรษาหนึ่ง แต่ว่าออกมากลางพรรษาอ่ะอย่างนี้ตามทันไหม
ทานครับ
ผลกรรมที่เกิดขึ้นจะขึ้นอยู่กับเจตนาของเราเป็นหลัก นี่นี่นะจ๊ะ ว่าเรามีเจตนา <laughs> ให้ท่านสึกออกมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร เป็นเพราะเหตุจำเป็นหรือเป็นเพราะความต้องการของตัวเราเองกันแน่อ่านี่เนาะ ถ้าเป็น <laughs> ถ้าเป็นเพราะเหตุจำเป็นจริงๆ เช่นมาตามให้สึกเพราะเกิดปัญหาที่เจ้าตัวต้องออกไปเคลียร์โดยตัวของเขาเอง เท่านั้นเป็นต้น เราก็จะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในกรรมตรงนี้ แต่ถ้าเป็นเพราะ ความต้องการของตัวเราเอง คือไม่มีเหตุจำเป็นแต่ก็อยากให้สึกออกมา ผลกรรมที่เกิดขึ้นก็จะมีกำลังมากในระดับหนึ่ง เพียงแต่กำลังในการส่งผลจะอยู่ในระดับของเศษกรรม ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
คือไม่ได้มีกำลังมากเหมือนอย่างกรณีที่หนึ่งและกรณีที่สอง ซึ่งมีกำลังส่งผลอยู่ในระดับของวิบากกรรม
โอ้
อันนั้นวิบากกรรมแต่อันนี้แค่เศษกรรม นี่นี่นะ จากที่ครูไม่ใหญ่ยกผลกรรมของฝ่ายหญิงมาทั้งสามกรณี มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ครูไม่ใหญ่นำมาขยายความ ให้พวกเราได้ฟังพอเข้าใจเท่านั้น เพราะในความเป็นจริงแล้วมันยังมีองค์ประกอบและมีรายละเอียดปลีกย่อย ในการส่งผลของกรรมประเภทนี้อีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งถ้าเราจะลงรายละเอียดกันจริงๆมันก็ มันสิยาวมาก นี่เนาะเอาไว้ครูไม่ใหญ่มี
เวลา อารมณ์เงินตราและความนิยมนิยมครับนิยมครับนิยม นิยม
อีกทั้งต้องมีสุขภาพแข็งแรงกว่านี้ด้วย
อาสา
อาจจะนำมาขยายความแบบเจาะลึกให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่แน่ๆใครก็ตามที่กำลังมีความคิด หรือกำลังจะลงมือ นี่นะ กระทำกรรมในลักษณะแบบนี้ ก็ขอให้ กลับไปคิดทบทวน ใหม่ให้ดีๆเพราะไม่ฉะนั้นเราอาจจะเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่า เป็นผู้ที่มีส่วนทำให้อายุของพระพุทธศาสนาสั้นลง ส่วนผลกรรมที่เราจะได้รับมันไม่คุ้มกันนะลูกนะนี่เนาะ เห็นไหมจ๊ะ ว่าเรื่องราวกฎแห่งกรรมเนี่ยเราจะละเลยหรือไม่ศึกษา
ไม่
ไม่ได้เนี่ยโอ้เนี่ย แล้วถ้าเราจะสรุปผลกรรมดังกล่าวนี้ในพุทธันดรที่ผ่านมา
ครับผม
ที่เธอดูเหมือนจะเป็นผู้เริ่มต้นในการสานสายสัมพันธ์ที่เกินเลยก่อน
ครับ
คือเป็นฝ่ายที่พยายามเข้าไปทำความใกล้ชิดสนิทสนม จนเป็นเหตุทำให้พระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งแต่เดิมมีความตั้งใจอยากที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ด้วยการออกบวชสร้างบารมีไปจนตลอดชีวิต ต้องเปลี่ยนเป้าหมายในการออกบวชสร้างบารมี ในการสึกมาครองเรือนก็ถือว่าเข้าข่ายในกรณีแรก
ครับ
เพียงแต่ผลกรรมที่เกิดขึ้นอาจจะไม่เข้มข้นมากถึงขนาดให้ผลเน็ตๆแบบเต็มร้อย
ครับ
ที่เป็นเช่นนี้ทั้งนี้ก็เพราะว่า พระภิกษุรูปนี้เพิ่งออกบวชมาได้ไม่นาน
อ๋อ
นี่ตามทันไหมจ๊ะ
ผ่านครับ
แต่ในระดับความเข้มข้นในการส่งผลของกรรมก็จะหย่อนลงมาตามส่วน
ครับ
ถึงแม้กำลังมันจะหย่อนลงมาแต่มันก็ยังถือว่าเป็นกรรมที่มีกำลังมากอยู่ดี
โอ้
นี่นะจ๊ะคือไม่ถึงระดับ heavyweight
อ่า
แต่อยู่ระหว่าง welterweight
โอ้
อ๋อนี่เนาะ <laughs> ตามทันไหมจ๊ะ
ผ่านครับ
เอาอีกไหมเนี่ย จะดีละ
ดี
และได้ผลจากการกระทำดังกล่าวนี้ ก็ได้ถูกเซตจนกลายเป็นกรรมที่มาตัดรอน ทำให้กำลังบุญที่เธอเคยสั่งสมเอาไว้ด้วยความยากลำบาก ในอดีตชาติ
ครับ
อ่อนกำลังลง
โอ้โห
จึงทำให้อะไรที่เธอควรจะได้
ครับ
ก็อาจจะไม่ได้ หรือถ้าได้ก็ต้องใช้เวลามากกว่าที่ควรจะเป็นเป็นต้น
โอ้
เช่นควรจะรวยพรุ่งนี้
ครับ
ก็อาจจะไปเป็นยี่สิบปีข้างหน้า
โอ้
อะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
คือใช้เวลามากกว่า นี่นะ และในเวลาเดียวกันกรรมดังกล่าว ก็จะคอยหาจังหวะหรือหาช่องไปไปดึงดูดอวิบากกรรมหรือเศษกรรมต่างๆคือมันจะดึงวิบากกรรมมันจะดึงเข้าพวกด้วยกันเนี่ย
เออ
ที่เคยทำอะไรต่างๆแล้วเนี่ย นี่นะจ๊ะบุญก็จะดึงเรื่องบุญเข้ามา บาปก็จะดึงเรื่องบาปมา ฝูงนกเข้าฝูงนก ฝูงเนื้อเข้าฝูงเนื้อ ฝูงปลาเข้าฝูงปลา นี่จ้ะ ตามทันไหม
ผ่าน
ก็จะคอยหาจังหวะหาช่องเพื่อไปดึงดูดอวิบากกรรม หรือเศษกรรมต่างๆที่เคยทำผิดทำพลาดที่เธอเคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ในอดีตชาติ จะมีกำลังที่แรงที่สุดให้มาส่งผลเร็วขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน
โอ้
นี่จ้ะ
ครับ
แล้วยิ่งเราเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วนโอ้โห นี่เนาะแล้วยังเป็นบ่าวเป็นทาสเป็นจามารอยู่นี่เนอะโอ้เขาสอดอย่างนี้มาเรื่อยๆเลย กิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบาก มากบ้างน้อยบ้างส่วนของกรรมบ้างเศษของกรรมบ้าง
ครับ
นี่ซึ่งมันก็จะกระจายบ้างแล้วเขาจะรวบรวมเอามาประมวลส่งผล
ครับ
ดังนั้นเมื่อเธอลงมาเกิดสร้างบารมีในภพชาติปัจจุบันนี้อีกครั้ง ผลกรรมดังกล่าวซึ่งก็คือผลกรรมที่เธอเป็นต้นเหตุทำให้ พระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง ซึ่งแต่เดิมมีความตั้งใจที่ อยากออกบวชสร้างบารมีไปจนตลอดชีวิต ต้องสึกออกมาครองเรือน ก็ได้ตามมาส่งผลและหาช่องเข้ามาตัดรอน ตั้งแต่ตอนเธอลงมาเกิดแล้ว
โอ้
นี่เนาะ คือ ทำให้รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติคุณสมบัติของเธอสมบูรณ์น้อยกว่าในภพชาติที่ผ่านๆมา
โอ้
คือจริงๆเราจะต้องสมบูรณ์กว่านี้
ครับ
คือจะต้องมีรูปงามกว่านี้แข็งแรงกว่านี้อายุยืนกว่านี้
รวยกว่า
รวยกว่านี้เฉลียวฉลาดกว่านี้ เป็นต้น
โอ้
ตามทันไหมจ๊ะ
ครับ
นี่นะมันก็เลยทอนลงมา
โอ้
นี่เนาะ นอกจากนั้นในช่วงเบื้องกลางของชีวิต วิบากกรรมดังกล่าวก็ได้ไปดึงดูดเอาวิบากกรรมปาณาติบาต ในภพชาติกันก่อนที่ยังมีกำลังเร็วแรง ซึ่งก็คือภพชาติที่เธอเป็นหมอรักษาโรค <laughs> และวินิจฉัยโรคคนไข้แบบผ่านๆจนเป็นเหตุทำให้คนไข้รายนั้นซึ่งจริงๆแล้ว
ครับ
ยังมีสิทธิ์รอดกลับต้องมาเสียชีวิตโดยไม่ได้เจตนานี่นะ <laughs> ให้มาส่งผลแบบปัจจุบันทันด่วน
โอ้
ซึ่งก็เป็นผลทำให้เธอต้องล้มป่วยและเสียชีวิตก่อนวัยอันควร เพราะวัยของเธอควรจะสักเก้าสิบเนี่ย
น่า สามแปด
ไปแค่สามสิบแปดเท่านั้นอย่างน้อยควรแปดสิบสาม
ใช่
กลับตลปัดกัน
ใช่
ตามทันไหม
อ่า
นี่เนาะ ก็เลยต้องมาก่อนวัยอันควรด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองบริเวณปอดอย่างในภพชาติปัจจุบันนี้ ชัดไหม
ชาร์จครับ
นี่นะ